ทิ้งไปเลย อันใหม่ อะไรวะเปิดเพลงไม่ได้เหรอ
กางเกงยีนเอวยืดจ้า
อะไรนะ ได้แล้ว
ป้ายซิมบ้านะคะ มา กางเกงยีนเอวยางยืดนะคะ ยืดดึงดังดึงดังเลย
มุกเร็ว มุกเร็วเต้นเร็ว
เต้นไม่ได้ มีคนมองอยู่ อ้าว
วันนี้เขาใส่กุชชี่ด้วยนะ
ใช่ สีสดใหม่ ลูกค้าดูเอว
งานดี
เอวดี
มีทั้งเป็นขาเดฟขาทรงบอยลูกค้าสามารถใส่เป็นเอวสูงได้ด้วยนะคะบางตัวแก๊ป
แก๊ป
งานสะอาดพี่จ๋า ใครอยากได้ถูกๆนะคะมีราคาเหมาๆทักแชทมาเลย
อุ้ย สวยจังเลย
ปัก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  เนี่ยบางตัวเป็นเชือกผูกอย่างเงี้ยลูกค้าแยกทำราคาได้อีกนะคะน่ารักเนาะ
เนี่ย
เนี่ยทรงบอยเอวสูงนะคะตัวนี้
หาเดฟจ้ะตัวนี้
หาที่แม่ปะ
เรื่อง แก๊ปอีกแล้วค่ะ ใครรับรีวิวฟรีค่าส่งเลย
อุ้ยสวยมากเอวสูง วินเทจได้เลยนะพี่จ๋าเนี่ยดูเอวเอวดีมากค่ะ
Forever ก็มีนะคะ สวย ขอบคุณค่ะคุณพี่ สวย ป้ายนี้สวย
งานดีค่ะงานดีขายมาหลายปีแล้วนะคะบางตัวเป็นเชือกผูกนะคะเนี่ยพี่เป็นเอวสูงใส่เป็นวินเทจได้เลย
นี่ ผ้าสะอาดมากนะคะ ประมาณ100ตัวเลยนะกระสอบหนึ่ง
ค่อนข้างคุ้มงานสะอาดพี่ๆเอาไปขายได้แทบทุกตัวเลยนะคะ เอาไปรีดนิดเดียวพอ
เนี่ยผ้าใหม่ๆเลยนะคะ เกรดนี้แบบเราขายแบบถูกมากๆนะ
งานค่อนข้างดีพี่ธนวัฒน์ลองยังพี่ธนพร เอาแย่
พี่บอกกูขายไม่ทันแล้วตอนนี้
รวยยังเอาเงินไปเก็บไว้ไหนมาเอฟ เร็วคุณพี่ ทรงบอยนะตัวเนี้ย
เนี่ยมันใหม่จริงๆนะลูกค้าดูงานนะคะ
สะอาดงานสะอาดพี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ 2,900 บาทกระสอบรีวิวส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ค่ะเดฟ
นี
กระสอบนี้มี่แต่ตัวสวยๆคุณพี่สุภลักษณ์
ใหม่มาก
จัดเลยคุณพี่รีวิวฟรีไม่มีค่าขนส่งนะคะ
เนี่ย
ใหม่พี่งานเพิ่งลงรอบนี้ได้เยอะด้วยนะรอบนี้ได้มา30ลูกนะคะอยากให้ลูกค้าเอาไปทำทุนกันช่วงนี้บางคนเงินเดือนใกล้จะออกแล้วใช่ออก25เนาะ
ใหม่จริง ดู
บางคนเงินเดือนออก25นะคะจัดเลย เนี่ยขาเดฟบางตัวขาเดฟบางตัวขากระบอกนะคะ
สีดำแบบเนี้ยบางคนใส่ทำงานได้นะคะ
เนี่ยทรงบอย ผ้าดีมากทุกคนผ้าหนาไม่ใช่ผ้าบางๆแบบเขาจะทิ้งไม่ใช่นะ
โอนาวีค่ะโอ้โหใหม่จริงลูกค้า ราคา 2,900 คุณพี่รุ่นนี้
ค่อนข้างคุ้มเลยคุณพี่จ๋า 2,900 นะคะไซส์ปกติถึงอวบๆหน่อยนะคะ เอาไปขายคู่กันได้เลย เขาเป็นตั้งแต่วันไหน
ยางดึงดังยางยังเด้งดี เลิศเลิศใช่เนี่ยใหม่คุณพี่กล้าให้ดูใกล้ๆเลย
ของคนเดียวเงี้ยเหรอ ไอ้รวยมันห่วงที่มันดูดิ มันเห็นหมามามันออกมา เนี่ยงานสะอาดแบบ เลิศใช่ค่ะเลิศคุณพี่จัดเลย
แก๊ปค่ะ
เนี่ยเนื้อผ้าดีมากอ่ะ พี่ดู ผ้าไม่บางนะผ้ากำลังดีเลยอ่ะ LD LD ทุกคน
ต้นทุนแบบ ถูกมากนะคะลูกค้า
20 กว่าบาท
ได้กางเกงยีนเลย
ต้นทุน20 กว่าบาทเอาไปรีดนิดนึงเพิ่มมูลค่าให้สินค้าอีกนะคะ อีกแล้วน้องแคร์พี่ยิ่งบ้าอยู่ <laughs> จริงๆคุณพี่เคยลองหรือยังเอาไปขายคู่กับเสื้อดอกไม้ได้นะ
H&M นี่
H&M เป็นงานที่ขายดีมากงานหนึ่งของโกดังเราเลยนะคะ เฮ้ย
นี่ LD สีสดสีเข้ม เนี่ยค่ะ
หมาอะไรกลัวแมววะ ผ้าดีมากอ่ะ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนค่ะจัดเลยคุณพี่
เนี่ยค่ะ เอวมันแบบใส่สบายสบายเนาะ โอ้เนวี
เฮ้ยตัวนี้น่ารัก เป็นเชือกผูกนะ แล้วขาเป็นขาจ้ำแยกทำราคาได้อีกคุณพี่
ค่ะเดฟอีกอะ
น่ารักเนาะตัวไหนมีเชือกผูกแบบน่ารักมากนะคะ พี่ไปแยกทรงนะทรงบอยเอวสูงก็แยกทำราคาได้นะคะเอาไปรีดนิดนึงเนาะ ผู้ชายนี่ งานค่อนข้างดี เล่นได้ค่ะป้ายนี้ไม่มีปัญหานะจ๊ะ H&M มันพับมาเลยนะ
งานมันสะอาดจริงๆลูกค้า เนี่ย
เนี่ยมีทุกสีเลยอ่ะ คุ้มนะคะ ใส่กูบอยหมด เนี่ยทรงบอยเอวสูงดูยางดิพี่ เป็นเอวแบบเอวยางยืดนะคะ
ใหม่นะคะ ใหม่งานสะอาด ยางดี ไซส์กำลังดี
ไซส์ดีอ่ะ คลาสไซส์ถึงอวบๆเลยนะคะ กระสอบ 45 โลคุณพี่ 100 ตัวบวกลบได้เลยนะคะ รับกระสอบรีวิวได้ทุกตัวไม่มีค่าจัดส่งค่ะ
เดี๋ยวมันกัด แม่เดี๋ยวมันกัด มันกัดได้นะกิ้งกือมันกัดได้นะ เดี๋ยวแมวต้องไปหาหมออีกนะ ดูนะคะ สะอาดมากนะคะ ลูกค้าเอาไปรีดขายได้เลย ไม่ต้องซักแล้ว
มันจะกัดแมวเหรอ
มันกัดได้นะ
ระวังโดนรถเหยียบมันเอาลงไป
เนี่ยค่ะ ซื้อ 2,900 ได้แบบ เกงๆกับ100ตัวเลยนะ
2,900ได้เป็น100ตัวคุณพี่ รับรีวิวได้เลยนะ ไซส์เหรอ ประมาณ 30 ถึง 38 บวกลบนะคะคุณพี่
ถึงไหม38เล็กกว่านั้นก็มี28ก็มี เนี่ยมีทุกไซส์รวมกันน่ะ เล็กจนถึงใหญ่อะลูกค้าได้ทุกไซส์นะ
คุ้มงานสะอาดคุณพี่เล่นได้นะคะ ไม่ขาดทุนนะ
เนี่ยยางยังดีนะ
พี่แม่เขี่ยมันลงท่อหน่อยเดี๋ยวรถเหยียบ
ยางดีจ้า ใครรับเนี่ย โอเค ได้เลยค่ะ อ้าว พี่อันนี้ขึ้นก่อนนะ พี่ที่หนูปักหมุดนะ พี่ชุตินันเอากระสอบใหม่ได้ไหมคะ กระสอบใหม่ได้ไหม
เพิ่งลงเหรอ
ของเพิ่งลงใหม่นะคะ รุ่นนี้
เพิ่งลงใหม่เลยพี่ๆสวยๆเลย
มีเยอะค่ะ มี30กว่าลูก โอนาวีค่ะ
รอบนี้คือโชคดีนะได้ของเยอะนะคะคุณพี่ปกติแบบมาน้อย10 กว่าลูกอะไรอย่างงี้นะ พี่ๆท่านไหนที่อยากลองนะคะแคปหน้าจอได้เลยนะคะ 2,900 บาทพี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะรุ่นนี้นะขายมานานแล้วนะคะ